เนี่ยเปิดสวยๆเลยน้องปุ้ม โอ้โหกูเปิดอย่างสวยเห็นป่ะระเบิด ไม่ไงเฮีย มาดิ
เอาไอ้แก้มาโยน
เฮ้ยเพื่อนล้างสวยอ้าวปาดว่าวแล้ว แตกเอาดิ กูสโลว์ถึง โอ้มันฮิวไม่งั้นตายแล้วไอ้เฮีย เพื่อนกูแม่งไม่สนใจกู เออ <laughs> เอาจนได้
จะตีโคตรไป
โอ้ย เป็นเงินตามหลังอะดูดิเอฟเฟกต์กูอะเออเป็นเงินเป็นเงินเป็นทอง เพลงหน้ามึงอะเจอกู ไอ้ลูกเจี๊ยบ มานี่มา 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 ไอ้มันไปอยู่ในพุ่มทางขวามาเลยวะเวทเปล่าวะ ไม่แน่ใจกูรีบเคลียร์ก่อนแล้วกัน เวทแต่ถ้ากูเวลสองก่อนมึงก็โดน เอาดิ เอาดิ โอ้สแต็กวิ่งอยู่นานจัด
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
อะไร อะไรเฮ้ยมันกดฮิวแล้วอะเส้นคา ทำไมวะ why ไอ้วอยมึงทักถามมาดิทำไมมันทำอย่างนั้น
เร็วครับเมดเดิน ผมไม่รู้ อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีอย่างงี้มาตื้อสักหน่อย
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
โอเน็ตปิงเอ้
หากไม่มีจิตนำพา
สำนึกผิดสำนึกผิด สำนึกผิด จงสำนึกผิด
เอาไปเลย
เอา เอา
นิกจัดนิกจัด นิกงัดน้องชาย
ขึ้นมาได้นะ
สุดยี่ตอนพี่
คุมกูสวยอยู่
กำลังไปหา
รอมันเข้าก่อนเดี๋ยวกูเปิดให้เลย นี่ไงเปิดสวยๆเลยน้องปุ้ม โอ้โหกูเปิดอย่างสวยเห็นป่ะระเบิดลงหัว Excalibur ไอเวทได้นะ
ปลา
ไฟบอล
ไม่มีใครมาช่วยเลย โอ้โหลมกูแม่งตีไอ้เชี่ยนี่อยู่
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ใน
สลิ
ควยไอ้เหี้ยกูตีตั้งนาน
กระดาษ
มึงไปตีปูทำไมวะลม เอ้า
โดนเนี่ย
เอ้ยมันโดดแล้วเอาแม่งนี้
เออ นะ
ป่ามันก็ไม่มีเนี่ยป่ามันป่ามันไม่มีเงินตีหรอก
โคตรเกลียด
ไอ้เหี้ยกูจะได้ปลาปลาอยู่แล้วไอ้เวนมึงไปตีปูทำไมมึงมาช่วยกูวะ
ตีปู
เพื่ออะไร ทำไม
ตลกไป
ผมถามแค่ว่าคุณจะทำไปทำเพื่ออะไร
จงเปิดใจ
นี่นี่นี่เก็บเลือดหลังป้อมก่อน ฮ่าฮ่าตัวกูไม่ใช้มานาเยอะโทษทีแล้วกันเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
งับไหม ได้ปะ
หนังสือเป็นเหมือน
เดี๋ยวไม่ทัน
นี่ไงนี่ไงให้มันกลับบ้านไอ้เหี้ย
รอด มันมาทำที่อะไร
กูยังชอบตัวกูวิ่งไวจัด มันเด็กแว้นเลย
โคตรแรง
นี่ไงไอ้เหี้ย มาดิ
เอาไอ้กล้ามาโยน
เฮ้ยเพื่อนล้างสวยอ้าวปาดว่าวแล้ว แตกเอาดิ ไม่เข้าไปในป้อมมันเลยวะ ป่ากูทำอะไรเนี่ย เข้าไป เอามันไปไหนละ
สิบกว่า
ไอ้นี่ไงเนี่ย ไอ้ไม่กลับไม่กลับสโล กูสโลถึง
ศัตรูหายไปแล้ว
โอ้มันฮิวไม่งั้นตายแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนกูแม่งไม่สนใจกู เออ <laughs> เอาจนได้
จะตีโคตรไป
วาร์ปตรงนี้แหละเอ้ยเอาคลิปกลางก่อนแล้วค่อยวาร์ป กูขอ วาร์ปฟ้า
เอาด้วยด้วยขอ
เนี่ยมึงไปเวทวาร์ปฟ้ามัน โอ้ยเอาไปละ กลับบ้านก็ได้ปะ กูสี่ตัว น้องบอยวิ่งมานี่วิ่งมานี่พี่ช่วยน้องเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอยด้วย
มาดิ
จับ
มาดิไอ้เหี้ยลมกูตอนไหนจะมาเนี่ยเลือดกูไม่ลดสักนิดหรอกมึงมาช่วยกูหน่อยดิเอาแม่งดิ
ไม่รู้ไม่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลมวอนาบีคุยแม่งกว่าจะมาอะไรของมันวะ แม่งแอบเป็นเล่นซ่อนแอบเลยเวน นี้มีอะไรไม่มี มาตั้งแต่แรกก็ได้หมดแล้วนะเมื่อกี้นะ
โอเคโซโลคิว
เอ๊ะเห็นเพื่อนมันตายปั๊บถอยเลยเราวะ ไอ้กูบอกกูบอกให้มึงรีบขึ้นแรงมึงเชื่อกูยังไอ้เหี้ย
ตีป้อมเลย
เกินที่กูจะเป็นประสาทเข้าใจป่ะเพื่อน
ไม่ใช่ว่า
มึงต้องรีบขึ้นนะ
เพื่อนอันนี้กู
เป็นเหมือน
แรงคอนอะ
อันนี้กูช่วยแล้วเพื่อนโดดไหมโดดไหม ฟิกเกอร์วิ่ง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันกลัวกูเหรอวะเนี่ย อะไร เหี้ยตัวล้วงกลัวกูแต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่กลัวกูเลย เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรน มาแล้วชิงมาแล้ว
เฮ้ย
ตายไปไหนแล้วฟอร์เรนอะไอ้เหี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรนะ
หายว่ะ
พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
เอ่อ วาย ทำไมมึงไปอยู่ตรงนั้นวะเพื่อน
เบิ่ม อะไรวะ
ลมกูแม่ง งงงว่ะ
ลมจำเป็น
เฮ้ยตีได้นะ มันตีมังกรไงมังกรแรกป้อมไปแล้วกัน thank you เอาล่างต่อเลยเรา เดี๋ยวกูสโลมาหลอดไม่ให้มันมานี่ไง อันตีรอ
โดนเพื่อนกูดับ
ไอ้เหี้ยอันตีรอเสือกไม่ไปอีกเอาแม่งอู้อู้ เดี๋ยวบอยกูช่วยอยู่
โอ้
ไอ้นิกสวย สวย ย่า ต้องการกำลังเสริม
แพ้ติดแบบไอ้สัตว์
โอ้ยแข็ง เอาไหมดิ เกี่ยวมาหน่อย กากาหน่อยเพื่อน
เกอร์ฟิกเกอร์เกี่ยวเกี่ยว
โอ้
ดูดู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ให้อยู่ดีโผล่มาจำสเกร์
ปาดกูไอ้เหี้ย ไฟโดนด้วย
ไอ้คนเรียนมาปากูไปเลย ไม่เอาได้ป่ะ ไม่อยู่ทำเหี้ยอะไร
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดูเย่ เฮ้ยมันไม่ เฮ้ยฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
โอ้โหไอ้เหี้ย มันปาดกูแรงจัดเลยวะครึ่งรอดเลยแล้ววะ
ถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้
เฮ้ย บัฟฟ้าขึ้นวะ
หนังสือเป็นเอาให้คิด
ได้ได้ได้มึงจะรอดไหม ไม่น่ารอด
เหี้ย
ไอ้เตะเอาเรื่องไอ้เตะเอาเรื่อง
ไอ้เกอร์ตาย
ทำไม carry กูไม่เอาเรื่องอย่างงี้บ้าง carry กูแม่งออกวิดเบดมาเลยซ้ำนะออกมาแต่มีอะไรมา
เอิงบอร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูดเลือด
นี่ไงดูดโชว์เลยเนี่ยมึงดูดโชว์กูเลย
ดูดไม่ขึ้น
พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
คูดาวกูสี่สิบเปอร์เพราะมีปลาฟ้า
สวย <coughs> สวยจริงวะ
มันเอาบอกมานะฟอร์เรนมันอยู่ไหนวะ
เผาไปเลย
รวมตัว
เออเออ
ไอ้มันตีตากันนะ
แต่ผม
เคล็ดลับความสนุก
เฮ้ยมาหลอด รู้สึกไม่ดีอย่างนี้มาตื้อกันหน่อยมาหลอด ชิบหายโดนลาดไหมเนี่ย
กลางกลางโดนทีมทีมกลาง
โอเคได้อยู่
ถูกโจมตี
เพื่อนรอด
ที่ดีเพื่อวันที่ดีกว่า เพลิงมรณะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยเลยเหรอ
ลบไป
กูได้ฟอร์ตี้ละ
อารมณ์ไม่ดี เยอะไป
บอกเลยสโลจัด กูดาวเท่าไหร่วะ ยี่สิบโอ้โหไอ้เหี้ยพอมี
ไป
ไม่มีฟ้าแล้วกูดาวหาย
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้ เพลิงมรณะ
ไปล่างได้นะ แต่ไม่น่าทัน
กูเดา
จงเปิดใจ
เพื่อนเล่นล่างกันเหรอ อืม
เราต้องไปเล่นกับมันอะเพราะมันไม่ตามเราเลยสองคนเนี่ยแม่งเล่นกันอยู่สองคน
เล่นไปดิเออ
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
ตีดักกันอยู่เฮ้ย
ไม่มีจิตนำพา
เฮ้ยดักได้ฮายาเตะสวยไอ้มันมีแค่นั้นนะ
ตีดักมันตีดัก ดัก
ถ้ามันตีต่อ
มามามา มาเป็น
มาเราอยู่นี่ โอ้ยเน็ต เฮ้ยเน็ตไอ้จังไร อย่าตายเพราะเน็ต โอ้โหกูตายเพราะเน็ตไอ้เหี้ยเออบอยไหลไป ไอ้บอยไหลนิ่งๆอย่ามั่วไอ้บอย เออ
ยังไม่ไหวโดนมันปากตีกูตายเลย
เออ ไอ้นิกไม่ไหวไอ้นิกไอ้นิกแรงด้วย ไอ้มึงเปิดมาได้ปะ ตัวบนเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดีเปิดดีกูทำไม่โอครับ
ตันตันละรัวเรียบร้อย อาติมึงกี่วิเนี่ยบอย
ไม่มีมามาละมาละ
ไปเลย
ไอ้เส้นคามันไม่มีฟิกอะไรนะมึงจำได้ใช่ไหมมันเอาฮิวมา
เฮ้ยโดน
เฮ้ยมาลอด
แต่ ไอ้มันหลอดโอ้โหฟาดทีนึง
เอาแม่งให้ตายก่อนเลยแล้วกันมาลอดเรียบร้อยมาลอดตายไอ้เล่นได้นะเล่นได้ เข้าไป ไอ้เหี้ยเนี่ยกูตันให้เข้าไป
ไม่ถึง
ไอ้บอย เออ แล้วก็ตายไปทำดิ
เฮียแม่งโคตรเหนื่อยให้เตะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer
เราได้ป้อมกลางอยู่เราได้ป้อมกลางอยู่ เสียฟิกเลย
พุ่มไม้ด้วย
มีที่อะไรฮายา ล็อกมั่วด้วย นี่ไงมันก็ช็อกมาอย่างงี้ไง เอาแม่งได้อยู่เนี่ย
ชอบ
ไอ้บอยเล่นนี่ อุ้ยแย่มันเกือบได้ปาดถ้าได้ปาดเมื่อกี้นี้ บอกเลยเลือดเด้งวูบวาบ
โอ้
ให้มันทำแล้วมันตีก๊อตเหรอวะ โซนอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่า
ตีแน่นอนเลยนั่นไงเฮีย กี่ตัวเนี่ย ไอ้เมดมันได้นะ
ใช่ใช่ได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยฟอร์เรน ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ตีไป อันนี้ฆ่ามัน
นิก นิกสู้เลย มึงตีธรรมดาก็ตายป่ะ
เฮ้ยจบกลางได้เปล่า
จบได้จบจบได้
ไอ้เหี้ยมาหลอดว่ะ
มึงตีบนต้อง
มี อะไร ไอ้สิบไอ้ให้ได้นะล่างน่ะไอ้บอยอยู่ไหนวะ เฮ้ยรวบสวย
มามา
เอาช็อกมา
ปิงจังวะ
มึงช็อกมา
เอาช็อกเกอร์หรือ
เรียบร้อยไม่ได้ปาด
กูได้ปาดบอก
ป้อมก็ดีทีรี่ป้อมก่อน
สยอง
พิธีมาปาพี่ตัวมึงใช้มาปาเหรอเฮ้ยเหี้ยเพื่อนเกี่ยวได้
ที่เป็นยังครับ
เออ มีคลิปนี่กวนตีโซนให้ตีป้อมไป เออ
ยาก
ถ้าสองโซน
ที่คลิปเดินช้ายังไว้สับติดไปได้หมดแล้ว
เฮ้ย กูแตก เฮ้ยได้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  ได้ได้ทีรีฟรีทีรีฟรี สวย
สวย
ไอ้นิกมาจบได้นะ ไม่มาก็จบอยู่ละเออเออว้าวว้าว
เออ เชี่ย
เฮียกูแอสซิสไปยี่สิบเอ็ดตัวเนี่ย มึงคิดดูเอาละกัน
กูตายไปเจ็ด
ไอ้เหี้ย ฝืนจบก็ต้องมีความเสียสละกันหน่อย
ถึงสตาร์ฟาริกิต ไม่เหรอนี่นะกูน้ำมาอันนี้ก็พอดีเล่น น้ำไม่ได้วะ
ที่คุยคุยคุย โอ้โหเข้าร่วมทีมไฟยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอย่างเดียวเลยเนี่ยว่ากู